กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับทุกคนครับถึงแม้นะครับผมเนี่ยจะไม่ได้ทำเสียงน่ากลัวน่ากลัวนะครับ แต่คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลอัปเดตของเกม Granny ในเวอร์ชั่นใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งเอาจริงมันอัปเดตมานานอ่าถือว่านานเปล่าวะถือว่าสักพักหนึ่งละกันอ่ะโอเคไหมคือต้องบอกอย่างนี้นะครับ Granny ในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยบอกตามตรงนะ ความหลากหลายเนี่ยก็ไม่เท่ากับเวอร์ชั่นปัจจุบันถูกไหมครับ เพราะในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ผมเนี่ย ลองเล่นดูแล้วแหละเนาะเอาตรงๆนะ ยากมากแล้วก็ใช้เวลาเล่นที่นานมากเลยนะครับทุกคน แต่ก็สนุกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีความแปลกใหม่ดีเนาะและในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอัปเดตของภาคใหม่นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ พร้อมเจาะลึกตัวละครนี้ด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ map ใหม่ที่มัน add เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ ซึ่งผมคิดว่าทุกคนอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะรู้แล้วนะครับว่าอัปเดตของ Granny ภาคใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะก็สามารถดูคลิปนี้ซ้ำได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ทุกคนพลาดไปเนาะและในคลิปนี้นะครับตัวละครที่ผมจะเจาะลึกแบบเด่นๆเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวเนาะนั่นก็คืออีแม่แมงมุมนั่นเองนะครับหรือว่าแม่ Slendrina ที่กลายเป็นแมงมุมไปแล้วเนาะ คือไอ้เจ้าแม่แมงมุมตรงนี้นะครับต้องบอกกันเลยเนาะว่ามันไม่ได้เพิ่งมาอยู่ในเกม Granny ภาคนี้ภาคแรกเนาะเพราะว่าในอดีตเนี่ยมันอยู่ในเกม Slendrina ภาค The House of Slendrina ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดชื่อเกมผิดก็ขออภัยอย่างสุดซึ้งนะครับ ถึงแม้ว่าทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้ซึ้งเลยก็ตาม อีแม่แมงมุมนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่เป็นศัตรูกับเรานะครับ และเมื่อเห็นเราทีไรอ่ะก็จ้องแต่จะเขมือบตลอดเลย แม่แมงมุมนะครับมีลักษณะเป็นตัวแมงมุมนะ เพราะว่าชื่อก็บอกอยู่ว่าเป็นแมงมุม ตัวเป็นแมงมุมนะครับมีหกขา แต่ส่วนหัวนะครับแทนที่จะเป็นแมงมุม มันไม่ใช่ มันกลายเป็นหัวแม่ของ Slendrina นั่นเองนะครับ ก็ลักษณะของแม่ Slendrina ก็นั่นแหละครับ เป็นหญิงชรานะครับ ผิวซีดเนาะ แล้วก็ตาสีออกฟ้าๆ แล้วก็มีปากที่อ้ากว้างมากนะครับ แต่ว่าก็เหมือนกับปากนี่ท่าทางนี่น่าจะมีกลิ่นเหม็น ตรงใบหน้านะครับก็มีรอยแผลเนาะ รายละเอียดของแม่แมงมุมนะครับในเกม Granny เนาะ ต้องบอกเลยนะครับว่าแม่แมงมุมภาคเนี่ยเป็นอะไรที่มัน Amazing มากๆเว้ย เพราะแม้ว่ามึงจะเอาปืนไปยิงมัน เอา crossbow ไปยิงมัน เอากับดักน้ำแข็งไปวางแช่มัน หรือว่าจะเอาถังแก๊สระเบิดใส่มันเนี่ย มันไม่เป็นอะไรเลยเว้ย เฮ้ย โกงไปวะเนี่ย แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่สามารถส่งเอฟเฟกต์ต่อมันได้ นั่นก็คือปืนลูกซองนะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าเอฟเฟกต์ที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเนาะ เพราะเวลาเราเอาปืนลูกซองยิงใส่มันเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะ stun ไม่กี่วินะครับ ไม่ถึง สองสาม วิอ่ะ เออประมาณ สองสาม วิ แล้วก็จะไล่เราต่อนั่นแหละ ถือว่าเป็นอะไรที่สามารถทำให้มันแบบติด stun ได้ก็พอเนาะ และตัวนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับ Granny ก็คือ ถ้าเกิดเราหยิบตุ๊กตาของ Slendrina เนี่ย มันก็จะรู้ตำแหน่งเราตลอดเลย เออ อันเนี้ยโคตรน่ากลัวจริงทุกคน แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าอะไรที่แย่ไปกว่านั้น สิ่งที่แย่ก็คือสำหรับมือใหม่ครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในโหมดที่มันแบบไม่มีอีผีคุณยายเนี่ย สิ่งที่เราจะพบเลยก็คือเราก็ยังจะพบอีแม่แมงมุมตัวนี้อยู่ที่ชั้นใต้ดิน สรุปก็คือแม่งไม่มีโหมดไหนที่ปลอดภัยกับกูเลยนะ เออทุกโหมดคืออันตรายกับกูหมดนะครับทุกคน และทุกคนเนี่ยถ้าเล่นในโหมด Extreme อ่ะทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าในโหมด Extreme มันคือระดับยาก Granny ก็วิ่งไว แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่ไวกว่านั้นคืออะไร คืออีแม่แมงมุมตัวนี้นั่นเอง โหดสลัดรัสเซียเลยไหมล่ะทุกคน และเมื่อเราพูดถึงแม่ Slendrina ที่กลายเป็นแมงมุมไปแล้วเนี่ย สิ่งที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ map ใหม่นะครับ นั่นก็คือชั้นใต้ดินที่เป็นแมงมุมนั่นเอง ก็บอกก่อนนะครับว่าไอ้ท่อตรงชั้นใต้ดินเนี่ยเป็นอะไรที่สยองสุดๆแล้วอะเออเพราะแม่งจะเต็มไปด้วยแมงมุมเว้ย แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าทุกคนงงว่าไอ้ map เนี่ยมันเป็นมายังไง มันแบบลักษณะทางมันเป็นยังไงอย่างเงี้ย ทุกคนครับผมจะมีแผนผังให้ทุกคนดูเนาะ ซึ่งเรามาดูกันเลยดีกว่า อ่านี่คือแผนผังนะครับ ถามว่าเราจะเริ่มจากจุดไหนใช่ไหม เราจะเริ่มจากห้องนี้นะ ห้องเนี้ยจะเป็นห้องที่เราตกลงมานะครับ คิดภาพตามนะ เป็นแล้วถ้าเกิดเราเดินตามทางมาตรงเนี้ย แล้วเราหันไปมองไอ้ตรงช่องเนี้ย มองตามเมาส์ดีๆนะ เราหันไปมองทางเนี้ย เราจะเจออีแม่แมงมุมเนี่ยวิ่งตัดหน้าอย่างเร็วเลยเว้ย แบบฟับอย่างเงี้ย เออ คือเร็วมากอะยิ่งกว่าเด็กแว้นอีกมั้ง จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินมาตรงนี้ต่อเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมเนี่ยจะชอบชะเง้อมองซ้ายชะเง้อมองขวานะครับ ถ้าเห็นผมเล่นในที่ผ่านมาเนาะ ตรงเนี้ยบอกเลยว่าเป็นทางที่แบบไร้ประโยชน์มากๆนะครับ ถ้าเดินมาตรงนี้ก็คือไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ส่วนไอ้ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเข้าลิฟต์ไปขึ้นไปชั้นสองเนี่ยเราก็จะเจอกับกล่องสองกล่องนะครับ เหมือนกับเป็นหีบสมบัติเนาะ และไอ้ตรงส่วนนี้ที่มันใหญ่ที่สุดเนี่ยมันคืออุโมงค์ทางออกนะครับ ส่วนในตรงเส้นประตรงเนี้ยก็คือทางออกที่สามของเกมนี้นั่นเองนะครับ ก็แผนผังก็ประมาณนี้นะครับ และอัปเดตสุดท้ายนะครับที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วนั่นก็คือฉากจบของเกมนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็ฉากจบก็เป็นประมาณนี้นะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ละเอียดยิบเลยเนาะก็ละเอียดกว่าคลิปก่อนๆนะครับที่ผมทำแนวแบบประวัติหรือว่าเป็นข้อมูลในเกมเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ขอเวลาห้าวิเนี่ยจิ้มปุ่มติดตามให้ผมทีนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย